สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนักเดินทางกับดิฉันสุพรนาถสุธีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ค่ะ แหล่งเรียนรู้ก็มีอยู่มากมายหลายประเภทนะคะ แต่ที่เราจะพาไปวันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาค่ะ ชื่อว่าสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ หรือที่เรียกสั้นๆว่าพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนั่นเองค่ะ สถาบันแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโก่งเดือนห้า ตำบลสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสถาบันแห่งนี้มีอะไรให้เราได้ศึกษาเรียนรู้บ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ในตอนค้นพบซากค่ะ
พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโกรกเดือนห้า ตำบลสุรานารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด แปดสิบจุดห้า ไร่ เปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับประวัติของสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีการกำเนิดนะฮะมาตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับซึ่ง เป็นวันที่มีการเปิดตัวหรือว่า ประกาศโครงการนะฮะที่ ขอการสนับสนุนจากทางจังหวัดและก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การสนับสนุนการจัดสร้างอุทยานและพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินขึ้น
ไม้กลายเป็นหิน ซึ่งพบในร่องลำแม่น้ำมูล ของที่ระลึกของคนในท้องถิ่น และนายช่างน้อมถวาย สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เมื่อครั้งเสด็จออกตรวจเยี่ยม การสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำมูล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และพระองค์ทรงมอบคืน ให้เก็บรักษาไว้ให้คนในท้องถิ่น เพื่อคนรุ่นหลังได้ร่วมภาคภูมิใจ เป็นปฐมบทของการอนุรักษ์ไม้กลายเป็นหิน ในจังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งการค้นพบซากโบราณจำนวนมาก และค้นพบซากไดโนเสาร์ในภายหลัง ทำให้เกิดโครงการอนุรักษ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ภายใต้การดูแลของสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ไม่เพียงอนุรักษ์เท่านั้น สถาบันแห่งนี้ยังเน้นเป็นแหล่งศึกษาวิจัยบรรพชีวิน เพื่อให้ทราบถึงความหมายสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ พร้อมเปิดให้บริการวิชาการสู่สาธารณชน
และก็เปิดเป็นทางการเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เปิดนะครับพิพิธภัณฑ์ไม้หินอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทางสถาบันนะครับก็ได้ให้บริการนะครับกับคนทั่วไปนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะเข้ามาใช้บริการรวมทั้งเยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครบหนึ่งล้านคนเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ
รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม จุดเด่นในการจัดแสดงไม้กลายเป็นหินที่มีอายุ แปดแสน ถึง สามร้อยสามสิบ ล้านปี ไม้กลายเป็นหินอัญมณีที่มีความแวววาวงดงาม ไม้กลายเป็นหินโปร่งฟาง ซากช้างดึกดำบรรพ์แปดสกุล จาก สี่สิบสอง สกุลทั่วโลก ซากไดโนเสาร์กินพืชและกินสัตว์อายุประมาณ หนึ่งล้านปีก่อนจำนวนสี่พวก คือ อะโดซอร์ โซโลพอด อีกัวโนดอน และเฮดโกซอร์ เหล่านี้ล้วนบอกวิถีชีวิตของบรรพชีวินในอดีตกาล บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ และนำไปสู่การศึกษาวิจัยสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง จนทำให้สัตว์เหล่านี้สูญพันธุ์ เพื่อนำองค์ความรู้มาปรับใช้ในปัจจุบัน
ครับสำหรับเรื่องของการจัดแสดงนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมี หลากหลายด้านนะแต่ว่าทั้งหมดก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของซากดึกดำบรรพ์โดยพิพิธภัณฑ์หลังที่หนึ่งนั้นเราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินก็มุ่งแสดงเรื่องของ ไม้กลายเป็นหินที่พบในจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสานนะที่ มีหลากหลายอายุมีหลากหลายชนิดมีหลากหลายสีสันโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาของเรานั้นจะมีไม้หินที่มีความเด่นอยู่สามด้านด้านแรกก็คือไม้หินเนื้ออัญมณีนะครับที่เป็นพวกโอปอหรืออาเกตนะครับซึ่งไม่ค่อยพบในจังหวัดอื่นแล้วก็ด้านที่สองก็คือไม้หินตระกูลปาล์มนะครับซึ่งก็ไม่เคยพบในจังหวัดอื่นแต่ที่นี่พบเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ความโดดเด่นประการที่สามก็คือไม้หินที่หลากหลายอายุนะครับนั่นก็คือว่าที่โคราชเนี่ยพบไม้หินตั้งแต่อายุประมาณ แปดแสน ปีจนกระทั่งถึง หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะฮะ นะครับนี่ก็คือความหลากหลายนะฮะในด้านอายุ
การเป็นแหล่งอนุรักษ์ศึกษาวิจัยและเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณชน นับเป็นคุณูปการสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ดำเนินการตามแนวพระราชดำริการอนุรักษ์ สร้างความภาคภูมิใจให้คนในท้องถิ่น
สำหรับวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายกันเลยนะคะดิฉันหวังว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คุณผู้ชมได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในเชิงธรณีวิทยาสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ